เรากล้าปฏิเสธสิ่งที่เพื่อนร่วมงานขอให้เราทำไหมครับ แล้วเราควรปฏิเสธอย่างไรเมื่อเจอคำร้องขอที่มันไม่มีเหตุผล หลายคนนะครับตกเป็นเหยื่อโศกนาฏกรรม ด้วยความใจอ่อน และด้วยความใจดีของตนเองนะครับ รับในสิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลมาทำแล้วมันก็กระทบกับงานที่เรากำลังรับผิดชอบและเราดูแลอยู่นะครับ เขาบอกงี้ว่าการที่เราไม่รู้จักกล้าที่จะปฏิเสธคนอื่นเนี่ย ไม่เพียงที่ทำให้ตัวเราแย่ลงนะครับ และยังทำให้เราเป็นทุกข์หนักเข้าไปอีก เพราะสิ่งที่เราเนี่ยต้องดูแลรับผิดชอบเนี่ย มันทำไม่สามารถทำได้ดีได้ แต่กลายเป็นว่าเมื่อเรารับงานคนอื่นมาแล้วเนี่ย ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่งานเรานะ แต่คอมมิชเมนต์ที่รับมาแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเรากลัวภาพลักษณ์เราดูไม่ดี หรือเรากลัวเพื่อนร่วมงานจะไม่รัก มันก็กลายเป็นปัญหา ได้งานเพื่อน เพื่อนได้งานที่ดีจากเรา แต่งานเราเนี่ย มันเรียบร้อย มันเรียบร้อยนี่คือไม่ได้ไม่ได้ออกมาดีนะ คือจบเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเวลาถูกวัดผลประเมินผลเนี่ย เขาไม่ได้ประเมินเราจากการที่เราทำงานการกุศล หรือทำงานให้เพื่อนนะครับ เขาวัดที่เราทำงานของเราเนี่ยออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องที่ผมคิดว่าคนทำงานทุกคนเนี่ยกำลังประสบปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าเรามักจะไม่กล้าที่จะปฏิเสธเมื่อเจอคำขอที่ไม่มีเหตุผลนะ ลองมาเทียบกันใหม่ดีกว่า ระหว่างถ้าเราปฏิเสธไปเลยตั้งแต่แรกว่าจะไม่ทำแบบตรงไปตรงมา กับรับมาทำเพราะไม่กล้าปฏิเสธ อันไหนแย่กว่ากัน ลองวัดกันดู จากประสบการณ์ผมว่าทุกคนน่าจะตอบได้เลยอันไหนแย่กว่ากันเนาะนะครับ คราวนี้เวลาเราอยากจะปฏิเสธอะไรใครสักคนเนี่ย ด้วยสิ่งที่มันอาจจะไม่สมเหตุสมผล สิ่งที่มันทำให้ก่อกวน รบกวน กระทบ หรือมีผลกระทบนะ กับสิ่งที่เราเรากำลังทำอยู่เนี่ย เราควรจะมีวิธีการปฏิเสธ แบบที่ดูแล้วเนี่ยแม่มันมันไม่ได้รุนแรงนะ ดูนุ่มนวลอย่างไรได้บ้างนะครับ มันมีคำแนะนำอย่างนี้ครับ มันมาจากเรื่องของกฎของการ ห้า ข้อนะครับ วิธีการปฏิเสธคนอื่น อย่างนุ่มนวลนะครับ เขาบอกว่าอ้างอิงนะจากหนังสือ The Power of Full Engagement นะครับ ก็เขาแนะนำมาแบบนี้ว่า ห้า ประเด็นเนี่ย ถ้าเราอยากจะปฏิเสธอะไรที่ดูแล้วเนี่ยไม่สมเหตุสมผล เราสามารถใช้หลักการ ห้า ข้อนี้ได้ ข้อที่หนึ่ง ถ้ามีคนมาขออะไรเรา สักอย่างอย่างไม่สมเหตุสมผล ให้เรานิ่งก่อน นิ่งสักครู่ดึงเชงอย่าเพิ่งตอบรับ ตกลงหรือปฏิเสธนะครับ ให้นิ่งไปสักครู่ก่อนนะครับให้นิ่งไปสักครู่เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า เรากำลังนิ่ง คิดพินิจพิจารณานั่นเอง นะครับแล้วเวลาเรานิ่งสมมุติว่ามีคนมาขอให้เราทำอะไรใช่ไหมแล้วเราแบบ ไม่ตอบอะไรเลยฟังแล้วก็นิ่งแล้วก็นึก ดึงเวลาไปสัก สักพักหนึ่ง มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย รู้สึกกระอักกระอ่วนเหมือนกันนะ เพราะว่า แสดงว่าเขาคงเห็นแล้วล่ะว่าเราน่าจะมี ปัญหาในเรื่องของงานจริงๆถ้าเราต้องรับเอางานของเขามานะเขาบอกเทคนิคนี้ มันจะทำให้เราเนี่ย เอ่อ เหมือนถูกมองว่า งานหนักคือ อารมณ์ง่ายๆถ้ามีคนมาถามเราแล้วอยู่ดีนิ่ง เออ อืมเนี่ย อีกฝ่ายมันก็จะรู้สึกอึดอัด อาจจะถอนตัวไม่กล้าขอขอหรือไม่กล้าแบบ ยัดเยียดงานมาให้ทำก็ได้เขาบอกวิธีการนี้ ช่วยได้บางทีเขาบอกอย่างนี้เลยนะพอเรานิ่งเงียบสักพักใหญ่ๆเนี่ย บางทีฝ่ายตรงข้ามที่มาขอให้เราช่วยเนี่ย อาจจะเปิดปากรีบเปิดปากก่อนก็ได้ว่าเออขอโทษทีเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองหาคนอื่นทำแทนก็ได้เออนี่วิธีนี้ดีนะนิ่งสักนาทีก็ดีนะไม่รู้ว่าผมว่าไม่รู้นานไปเปล่านะนาทีแต่ว่า นิ่งสักครู่ชะลอไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นแค่เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอ พูดให้น้อย ทำท่าว่าคิด ถ้ามีคนเอางานมาให้นะอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเขาบอกว่า เราไม่เราไม่เพียงเรียนรู้การพูดคำว่าไม่เท่านั้นนะ เราต้องมาเรียนรู้การพูดว่าแต่ด้วย คือถ้าปฏิเสธเลยเนี่ยแบบนี้มันไม่มีศิลปะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่ ทำให้ไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของการ ตัดความสัมพันธ์ไปไปซะงั้นแต่ถ้าเราบอกว่า เออ ไม่แต่ว่าเงี้ยเขาเรียกว่าเสนอแบบมีเงื่อนไข เช่นถ้ามีคนมาขอให้เราช่วยใช่ไหมครับแล้วเราบอกว่า เออแหมเราติดตรงนี้จริงๆว่ะ แต่ งานหน้าได้ไหมเออวันนี้มีคนเอางานมาแจกเราอะ แต่ตอนนี้ไม่อยากทำให้เขาอะแต่เราบอกว่าเอ้ยตอนนี้เราติดงานของเราเต็มเลยเราทำไม่ทันอยู่แต่ถ้าครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราไปช่วย อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกับว่า ตัดตัด ตัดแบบผลักไสไล่ส่งไปเลยนะยังยังมีความยื้อๆไว้บ้าง แต่ในมุมก็คือปฏิเสธแล้วไงนะฮะอันนี้เป็นศิลปะเหมือนกันสำหรับข้อที่สอง นะครับ ส่วนข้อที่สามก็บอกว่า เดี๋ยวเราขอดูตารางงานก่อน แล้วค่อยตอบกลับ อันนี้ยิ่งเหนื่อยนะ <laughs> คนถ้ามาขอให้เราช่วยเนี่ย อารมณ์ประมาณว่า ตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะ คืออีกฝ่ายให้เราจะให้เอางานมาแจกเนี่ย เราก็ถ้าปฏิเสธตรงๆ หรือจะให้นิ่งเงียบไปแบบวิธีที่หนึ่งเนี่ย อาจจะแลดูเผชิญหน้า ก็เลยดึงเชงด้วยการที่ว่า เออ เดี๋ยว น่าสนใจนะ เออ อยากช่วยนะ แต่เดี๋ยวขอดูตารางงานก่อน เพราะวันนี้มีมีหลายงานที่กำลังรออยู่ แล้วเดี๋ยวจะมีงานจากเจ้านายแอสไซน์มาให้อีกนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกนายอีกที อ่า อันนี้ก็ทิ้งเชงไปละนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะตอบรับนะ แต่ขอไปดูตารางงานก่อน เรายังมีโอกาสตะเตรียมความคิดว่าเราจะตอบเขายังไง ถ้าเราจะไม่ทำจริงๆ ก็อ้างได้ว่ามันมีงานไหนเข้ามานะ ก็ดึงเชงว่าเดี๋ยวบ่ายๆตอบ เดี๋ยวเย็นๆตอบก็ได้ อันนี้ก็น่าสนใจ น่าใช้เหมือนกันนะครับ ตัวที่สี่ วิธีการที่สี่ เอางานที่ทำอยู่ให้ดูเลยนะ คือบางทีมันไม่ไหวแล้วอะนะครับ พูดก็แล้วอะไรแล้วยังยัดอีกนะ ก็เอางานให้ดูเลย บางทีหัวหน้าอาจจะมาแจกเราก็ได้ หรือเพื่อนร่วมงานอาจจะมาขอให้เราช่วยก็ได้ ให้เห็นไปเลยว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรนะครับ เอาตรงนี้ก็ต้องเข้าใจอะ ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจ เอางานมาให้เราทำ แล้วเราไม่ช่วยทำทั้งๆที่เห็นอยู่ทนโทษว่างานเราเต็มไปหมดเนี้ย เออ อย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ จะคบเป็นเพื่อนต่อไปเพื่อนะ อันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันดูนะครับ อยากจะดูดีในสายตาเพื่อน แต่งานที่ผายปลายป่วง อันนี้ก็ไม่คุ้มนะครับ อ่ะสุดท้ายวิธีการสุดท้ายเขาบอกว่า หลังปฏิเสธอีกฝ่ายแล้วให้ดูต่อว่าพอจะให้ความช่วยเหลือด้านอื่นๆแก่เขาได้ไหม คือทั้งสี่วิธีมันก็เป็นวิธีการปฏิเสธนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าวิธีที่ห้าเนี่ย เอ่อ เอาเป็นว่าช่วยยังไงได้ได้อีกบ้างแบบที่เราไม่เดือดร้อน เช่น ถ้ามีตัวอย่างงาน มีเทมเพลตที่เคยใช้ มีแนวทางก็ให้ไป ให้เขาไปเป็นสารตั้งต้นในการที่เขาอาจอาจจะเอาไปใช้ต่อได้ หรือถ้าเขาไม่ใช้ต่อก็เรื่องของเขา หรือจะแจกให้เขาไปติดต่อเพื่อนร่วมงานคนอื่นแทนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเราก็ได้ช่วยแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นหลักการเนาะที่จะช่วยเหลือพวกเราเหล่าคนทำงานว่า ถ้าเราต้องเจอสถานการณ์งานแจกนะครับ งานกฐินในที่ทำงานเนี่ยว่าเราควรจะปฏิเสธอย่างไร เมื่อที่ต้องเจอกับเรื่องที่มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็เทคนิคทั้งห้าประการเนี่ยผมว่ามันทำให้ดูนุ่มนวลนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าไม่เผาผีกันนะฮะถือว่าเป็นศิลปะเลยแล้วกัน ในการที่รับมือกับทั้งเจ้านายและเพื่อนร่วมงานในกรณีที่เอางานมาให้เราทำมากเกินไปนะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในแนวทางนะครับที่ผมได้จากหนังสือ ควบคุมอารมณ์ได้ เป็นนายชีวิตนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า emotion control นะฮะ ก็จากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ย เอ่อก็ถือว่าเป็น best seller นะครับ ในระดับ international เลย เป็นหนังสือขายดีจากประเทศจีนนะครับ ทาง ซี เอ็ด เข้ามาแปลนะครับ ก็บอกอย่างนี้ว่า อย่าปล่อยให้อารมณ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หลุดการควบคุมมาทำลายความพยายามของเรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมเอาแค่หยิบยกมาแค่หนึ่งตอนเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็พอแค่อ่านผ่านๆปั๊บ เฮ้ย มันนึกถึงชีวิตจริงของเราเลยเหมือนกันว่า ว่าเรามีชีวิตดีๆได้เนี่ย เพราะเรากล้าที่จะปฏิเสธนะ แต่หลายคนมีชีวิต ตกระกำลำบาก เพราะไม่รู้จะหาทางปฏิเสธ งานฝากงานกฐินในออฟฟิศอย่างไร ก็ใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาลิงก์แปะไว้ให้ในคอมเมนต์ของ รายการ วันนี้นะฮะ ก็นี่ก็เป็น รายการในรูปแบบของ WorkiPdia นะครับ เอาเรื่องน่าสนใจ และก็เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของคนทำงานมาเล่าสู่กันฟัง ก็ติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในตอนหน้านะจ๊ะ สวัสดีครับ